รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวกบาร์ทุกท่านนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมอีกแล้วนะ วันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ค่ายเซ็กซี่นะ ไม้แรกเลยนะ เริ่มเลยนะ ไม้แรกนะคะ ไม้แรกเราขอลงที่น้ำเงินนะ ไม้แรกขอลงที่น้ำเงิน 2,000 นะคะ ไม้แรกลงที่น้ำเงินไป 2,000 ก่อนเลยนะ ไม้แรกจะปังหรือไม่ปังมาดูกันนะคะ ใครนะคะที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะที่สนใจนะ ลิงก์ใต้คลิปค่ะ สนใจลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะ ไม้แรก เอาแล้วไม้แรกนะ ไม้แรกก็โดนเลยนะ ไม้แรกของวันก็โดนเลยนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราไปกันต่อนะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะ ไปกันต่อเลยนะคะ ไม้ที่สองนะ ไม้ที่สอง ไม้ที่สองนะคะ ขอตามไปที่แดงนะ ตามไปที่แดงทบไปเลย 4,000 นะคะ ทบไปที่แดง 4,000 เลยนะ ทบไป 4,000 เลย ไม้นี้ต้องมาแล้วล่ะ ไม้นี้ต้องเข้าแล้วนะ เปิดไพ่แล้วนะ จะเปิดไพ่แล้วนะ มาลุ้นกันค่ะ มาลุ้นกันไม้ที่สอง เอาแล้ว เอ้ย เฮ้ย โอ้โห ใจหายนะ ตอนแรกใจหายไปแล้วนะ โอเค ไม้ที่สองได้อยู่ ได้อยู่นะ ไม้ที่สอง ไปค่ะ เราไปต่อกันไม้ที่สามเลยนะ ไม้ที่สามนี้ ไม้นี้นะคะ ขอลงไปที่แดงแล้วกัน ลงไปที่แดงเลยนะ 8,000 ไปเลยจุกๆ ไม้นี้เราลงไปที่แดง 8,000 จุกๆไปเลยนะ แดงมายาวแล้วเราก็ยังตามแดงนะคะ ไม้นี้ทบไปจุกๆเลยนะ เอาแล้ว ไม้นี้นะเสมอเฉย เสมอเฉย แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราได้คืนนะ ถือว่าไม่ได้ไม่เสียนะคะ ไม้นี้ ไปค่ะ ไม้ต่อไปนะ ไม้นี้นะ น้ำเงินค่ะ ไม้นี้ต้องน้ำเงินแล้วล่ะ ไม้นี้นะคะ ตามไปที่น้ำเงินนะ 8,000 เลย ลงไปที่น้ำเงิน 8,000 เลยนะ ไม้นี้นะ ไม้นี้ต้องได้แหละ ไม้นี้ต้องเข้าแล้วนะ อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจนะ ลิงก์ใต้คลิปค่ะ สนใจทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะ เอาแล้ว ยังไงคะ ยังไง ยังไงเอ่ย ยังไง ไม้นี้นะ ไม้นี้สวยๆเลยนะ16,000นะคะไม้นี้สวยๆเลยนะเก็บมาที่16,000นะโอเค โอเคแล้วล่ะไม้นี้ ดูจากตารางแล้วไม้ต่อไปนะคะเราขอไปต่อเลยนะ ไม้ต่อไปนะ ไม้นี้นี่ค่อนข้างคิดหนักนะคะ ไม้นี้ค่อนข้างคิดหนักแล้วนะ เอาไงดีนะเอาไงดีนะ เอา ไม้นี้ปล่อยก่อนค่ะ ไม้นี้คิดไม่ออกจริงๆนะ ไม้นี้ดูไม่ออกเลยนะ ถ้าเกิดเราดูไม่ออกเราก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะตั้งหลักแป๊บนึงเราต้องตั้งหลักก่อนนะคะทุกคน ไม้นี้นะคะน้ำเงินออกนะไม้นี้ออกมาที่น้ำเงินนะ ไม้ต่อไปนะ ไม้ต่อไป ไม้ต่อไปเราลงไปที่น้ำเงินนะคะไม้นี้เราลงไปที่น้ำเงินนะ 8,000 นะไม้นี้ลงไปเลยค่ะ 8,000 นะ กดยืนยันไปเลยนะ กดยืนยันไปแล้วนะ ไม้นี้น้ำเงินต้องมานะถ้าน้ำเงินไม่มานี่ร้องเลยนะ เรามาลุ้นกันค่ะ เอาแล้ว เอาแล้ว สวยๆเลยไม้นี้เก็บมาที่16,000สวยๆเลยนะเราได้กำไรแล้วนะวันนี้เราต้องไปถอนแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมนะคะลิงก์ใต้คลิปนะคะวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ